สวัสดีครับช่วงสนทนาชาวยุทธต่อเนื่องกันเลยจากคลิปที่แล้วนะ ที่ผมได้เอาคอมเมนต์จากคนจำนวนหนึ่งที่บอกว่าซีรีส์จากนิยายกิมย้งเวอร์ชันใหม่ๆฉากบู๊เนี่ยมีแต่ใช้เอฟเฟกต์ CG ไม่เหมือนสมัยยุคคลาสสิกยุค 80 90 ที่ทำได้ดีกว่าเยอะ เพราะว่าแทบจะไม่มีการใช้ CG เลย ผมก็เลยเอาภาพมาเปรียบเทียบให้เห็นจะๆว่าในฉากเดียวกันเนี่ยของเก่าเขาใช้ CG หรือเปล่า กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของคิวบู๊และนักแสดงที่บางคนบอกว่าคิวบู๊ของใหม่เนี่ยสู้ของเก่าไม่ได้และนักแสดงยุคใหม่เนี่ยก็ความสามารถน้อย ผมก็เลยเอาฉากที่เป็นส่วนของคิวบู๊เนี่ยมาเทียบให้ดูเล็กน้อยนะ แล้วก็ปิดท้ายคลิปนั้นด้วยการให้ทุกคนสามารถคอมเมนต์ฉากที่ชอบมาได้ ใครรู้สึกว่าฉากบู๊ในยุคคลาสสิกฉากไหนมันดีกว่าของเวอร์ชันใหม่ๆ ก็ส่งเข้าประกวดได้ แล้วผมก็จะทำคลิปมาเปรียบเทียบให้ เด็กรุ่นหลังจะได้รู้ว่าของคลาสสิกเนี่ยมันดีกว่ายังไง ก็มีคนคอมเมนต์แบบระบุฉากมาบ้างแต่ว่าน้อยนะ ส่วนใหญ่จะมาแบบกว้างๆอ่ะ หรือบางคนก็ไปประเด็นอื่นกลายเป็นไปพูดถึงภาพยนตร์หรือว่าหนังโรงอ่ะที่มันเป็นแบบเฉพาะทาง อย่างพวกหนังของบรูซลี เฉินหลง หงจินเป่า ซึ่งไอ้พวกนี้มันคนละประเด็นแล้ว มันคนละหมวดกับสิ่งที่พูดถึงในคลิป ถ้าเป็นพวกหนังโรงที่เป็นแนวต่อสู้โดยตรงเนี่ย อย่างเช่นพวกหวงเฟยหง ไอ้หนุ่มหมัดเมา หรือว่าจะเป็นหนังเฉินหลงสมัยก่อน อันนั้นมันก็จะมีคู่แข่งของเขาในยุคใหม่ๆนะ อย่างพวกยิปมันหรือว่าเดอะเลสที่สู้กันบนตึกอ่ะ หรือจะเป็น SPL หรือว่าแม้แต่กระทั่งพวกต้มยำกุ้งของไทย มันก็จะอยู่ในหมวดนั้นไปก็ไม่เกี่ยวกับเรานะ ในคลิปนี้เรากำลังพูดถึงในบริบทที่ว่า เวลาที่มีซีรีส์จากนิยายกิมย้งเวอร์ชันใหม่จะออกมาเนี่ย จะต้องมีคนจำนวนหนึ่งที่บอกว่าของใหม่เนี่ยยังไงฉากต่อสู้ก็เทียบสมัยยุคคลาสสิกไม่ได้ ดังนั้นเราจะตีกรอบกันแค่ซีรีส์ของกิมย้งนะ เพราะว่าคอมเมนต์ที่ผมยกมาทั้งหมดก็มาจากคลิปที่เกี่ยวกับซีรีส์กิมย้งนั่นแหละ บางคนแนะนำเรื่องอื่นมาแต่ว่าเรื่องนั้นมันไม่ได้มีเวอร์ชันใหม่มาให้เทียบไง ที่เราพูดถึงคือการเปรียบเทียบซีรีส์เรื่องเดียวกันฉากเดียวกันว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน อีกเรื่องที่ต้องเข้าใจร่วมกันก็คือ แบบไหนเรียกว่ายุคคลาสสิก แบบไหนเรียกว่ายุคใหม่ คือที่รับรู้โดยทั่วไปเลยก็คือซีรีส์ในยุค 70 80 90 เนี่ยเขาจะเรียกว่ายุคคลาสสิก ส่วนยุคที่เลยปี 2000 มาก็คือยุค 2000 2010 2020 จะถือว่าเป็นยุคใหม่ เอาจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องวัดที่เลขปีเป๊ะๆนะ ช่วงปี 2000 ต้นๆเนี่ยบางเรื่องก็จะเป็นแนวยังเป็นคลาสสิกอยู่เลย ซึ่งสิ่งที่ทำให้ 2 ยุคนี้แบ่งแยกกันอย่างเห็นได้ชัด มันไม่ใช่แค่ตัวเลขปี แต่ต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของหลายๆสิ่งหลายอย่างบนโลก อย่างซีรีส์จีนเนี่ยสมัยยุค 70 80 90 มันจะมาจากฝั่งของฮ่องกงซะเยอะ แต่ว่าพอหลังจากปี 2000 กระแสทางฮ่องกงเนี่ยดูจะ drop ลง กลายเป็นซีรีส์เริ่มมาจากทางจีนแผ่นดินใหญ่ เมื่อผู้ผลิตต่างกันแนวทางก็จะต่างกันไปอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็การมาของเทคโนโลยีใหม่ๆในยุคสมัยนั้นก็สร้างความแตกต่างขึ้นได้ในหลายประเด็น ช่วงนั้นน่ะคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยกำลังบูมมากๆ เทคนิคการถ่ายทำก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ หรือสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดสุดเลยก็คืออัตราส่วนของภาพ จากแต่ก่อนเนี่ยในยุคคลาสสิกนะภาพจะเป็นแบบ 4:3 แต่ว่าพอเลยปี 2000 มาอัตราส่วนจะเป็น 16:9 ดังนั้นถ้าจะแยกว่าอันไหนเป็นยุคคลาสสิกอันไหนเป็นยุคใหม่เนี่ยผมว่าวิธีง่ายๆเลยก็คือให้ดูจากอัตราส่วนของภาพเนี่ยก็ได้ นอกจากนี้ในช่วงนั้นน่ะยังมีการเข้ามาของอินเทอร์เน็ตซึ่งเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างบนโลกใบนี้คนดูเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้ระบายให้พูดคุยถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมออนไลน์ในขณะที่ฝั่งคนสร้างซีรีส์ก็จะได้รับอิทธิพลจากกระแสเหล่านั้นนำไปสู่การสร้างงานที่ต่างไป และคำว่าซีรีส์สมัยนี้ฉากบู๊สู้สมัยยุคคลาสสิกไม่ได้ก็เริ่มพูดกันมาตั้งแต่ยุคปี 2000 กว่าๆนั่นแหละ และนี่ก็คือความต่างของ2ยุคสรุปก็คือเราจะแยกยุคกันแถวๆปี 2000 นะจริงๆแล้วในช่วงยุคใหม่ที่เลย 2000 มาเนี่ยผมว่ามันยังแยกย่อลงไปได้อีกแต่ว่าไปพูดช่วงท้ายคลิปแล้วกัน อีกเรื่องสำคัญที่ต้องบอกไว้ก่อนก็คือผมไม่สามารถเอาฉากต่อสู้นั้นๆมาให้ดูต่อเนื่องได้ทั้งหมดเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์คือผมจะเปิดได้แค่ไม่กี่วิเท่านั้นเองเกินไปนิดนึงเนี่ยตัว AI มันจะตรวจจับได้แล้วมันจึงต้องตัดไปตัดมานะเปิดต่อเนื่องกันไม่ได้คือลิขสิทธิ์บางตัวเนี่ยไม่ได้แค่ทำให้ติดเหลืองแต่ว่าอาจจะทำให้ช่องบินได้เลยดังนั้นเราก็ต้องทำตามกฎของ YouTube เขาอะนะ เอาล่ะไปเริ่มกันที่มังกรหยกภาคแรก เรื่องนี้มีฉากอะไรบ้าง ในช่วงแรกๆของเรื่องเนี่ยที่นึกขึ้นได้ก็จะมีฉากอึ้งยงนะไปแอบฟังพวกตัวร้ายแล้วก็ถูกจับได้ก็เลยสู้กัน มาดูซิว่าของยุคคลาสสิกกับของยุคใหม่เทียบกันเนี่ยชอบอันไหนมากกว่า อันนี้เป็นของปี 94 นะจูอินเป็นอึ้งยงน่ารักมากเลย อันนี้จะเป็นการดวลกันนะว่าใครทำน้ำหกจากถ้วยก่อนถือว่าแพ้ ฉากต่อสู้ยุคเก่ามันจะสั้นๆนะทีนี้ไปดูของใหม่กันบ้างอันนี้ล่าสุดเลยของปี 2017 มีให้ดูยาวกว่า ชอบไหนมากกว่าก็คอมเมนต์กันมานะ ส่วนผมเนี่ยไม่ตัดสินละกันเอามาให้ดูเฉยๆ ผมขอแถมของปีอื่นด้วยเดี๋ยวจะน้อยใจกัน อันที่ของปี 2003 มันมีสั้นๆแค่นี้แหละกระโดดมาแล้วก็โดดกลับ ส่วนอันนี้ของปี 2008 เวอร์ชันนี้จะต่างจากนิยายเยอะ อันนี้สู้ไปพร้อมกับก๊วยเจ๋ง สู้กับพวกลูกน้องของเอาเอ็นเค้กด้วย ต่อไปหลังจากที่ก๊วยเจ๋งเรียนวิชาจากอั้งชิกงเสร็จ ศึกใหญ่ครั้งแรกก็น่าจะเป็นตอนที่สู้กับบัวเถียวฮวง ไปดูกัน อันนี้เป็นของยุคคลาสสิกนะปี 94 สู้ๆไปเนี่ยตอนท้ายก็จะโดนเล็บข่วนที่มือนะ และเล็บเนี่ยมันมีพิษด้วย ไปดูของใหม่กันปีล่าสุด
รสชาติหัวอยู่ได้อาจารย์
ชอบไหนมากกว่าก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมถ่ายของปี 2003 ให้ด้วย ผมว่ายุคนี้มันกลางเก่ากลางใหม่ หรืออาจจะเป็นที่ผู้กำกับไม่รู้นะ บางฉากมันจะเน้นยืมโพสท่าโยกตัวไปมาหรือกระโดดไปมาอะไรแบบนี้ซะเยอะ แล้วค่อยไปใช้ CG ในตอนท้าย ไปที่มังกรหยกภาค 2 เลยดีกว่า ฉากแรกที่หลายคนน่าจะนึกถึงก่อนเลยสำหรับเรื่องนี้ ก็คือฉากที่งานชุมนุมสู้กับพวกของกิมลุ้น ผมเอาตอนเซียวเหล่งนึ่งเจอกับกิมลุ้นมาให้ดูละกัน ไปที่ยุคคลาสสิกก่อน อันนี้ของปี 83
เสร็จแน่เสร็จแน่เจ้าคนเฟิงเสร็จแน่
อีกอันเป็นยุคคลาสสิกเหมือนกันนะของปี 95
1、2、3、4、5。6，1000加3000，3000加4000，问你还打？快！
มันสั้นๆนะฉากต่อสู้สมัยก่อน ต่อไปไปดูของใหม่กัน ซึ่งก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะ เป็นของปี 2006
7 8 9 10 11
เป็นไงชอบของเก่าหรือว่าของใหม่มากกว่า มีอีกอันเป็นของปี 2014 อันนี้เป็นฉบับ uncut นะ หายากมากๆ มีแค่นี้แหละก็สั้นๆ คือเวอร์ชันปี 2014 เนี่ยฉากต่อสู้มันถูกตัดออกไป หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทางช่อง 7 เป็นคนตัด แต่จริงแล้วไม่ใช่ เวอร์ชันที่ฉายที่ไต้หวันหรือที่ฮ่องกงเนี่ยมันก็โดนตัดแบบนี้แหละ มันโดนตัดมาจากต้นทาง เท่าที่ผมรู้ก็คือไม่มีใครได้ดูฉบับ uncut ที่เกินตอนที่ 27 และตอนก่อนหน้านั้นที่เคยมีคนแอบเอามาลงเนี่ยก็ถูกตามลบด้วย ดังนั้นฉบับ uncut เนี่ยก็เลยหายากมากๆ ผมเองเนี่ยก็ save ไว้แค่อันเดียวก็คือฉากเซียวเหรินนึ่งสู้กับกิมลุ้นนั่นแหละ ส่วนอันอื่นที่พอจะหาได้ในตอนนี้ภาพก็โคตรจะไม่ชัด ดังนั้นถ้าใครมีฉบับ uncut ก็รบกวนแจ้งมาได้นะ ผมอยากจะเก็บไว้ เมื่อเป็นแบบนี้เรื่องมังกรหยกภาค 2 ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้เทียบนะ เพราะว่าของใหม่ล่าสุดเนี่ยดันโดนตัดไป ไอ้ที่ใหม่กว่านั้นก็ไม่ฉายสักที กลายเป็นว่าใหม่สุดของเรื่องนี้ก็คือของปี 2006 ไม่เป็นไรเราข้ามไปที่ดาบมังกรหยกละกัน เมื่อพูดถึงดาบมังกรหยกฉากแรกที่เราจะนึกถึงกันก็คงจะหนีไม่พ้น ฉาก6สำนักใหญ่บุกเม้งก่า ซึ่งก็พอดีเลยมีคนส่งฉากนี้เข้าประกวดพอดี เขาบอกว่าชอบฉากบอกกี้แย่งกระบี่จากมิกจ้อโดยการกลืนกระบี่เข้าไปทั้งเล่มอันนั้นเป็นของปี 86 นะ แต่ผมจะค่อยๆเรียงไปเริ่มจากฉากสู้กับหลวงจีนคงแซ่ก่อน เป็นการก๊อปปี้ท่ามือเล็บมังกรนะ อันนี้เป็นของยุค 70 ของปี 86 เนี่ยผมให้ดูไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ ดังนั้นขอข้ามละกัน มีอีกอันนึงในยุคคลาสสิกก็คือของปี 94 อันนี้ฉากต่อสู้จะดูเร็วมากๆเลย ต่อไปไปดูยุคใหม่กันบ้าง อันนี้จะเป็นของปี 2009 ต่อไปล่าสุดก็คือของปี 2019 ต่อเนื่องกันด้วยฉากสู้กับค่ายกล4คน แล้วก็มีจิวจี้เยียนคอยพูดช่วยด้วย ไปดูยุคคลาสสิกก่อน อันนี้เป็นยุค 70
เอาไปวางยังช่อช้อนเยอะ เอามาเอามา เฮ้ย ข้ามามิกซ์ ขอแจมคน เฮ้ยแจมได้เลย โอ้โหนี่ผันประสานมิกซ์แจม
ต่อไปเป็นยุค 80
ที่สองคนที่สี่แล้ว เดี๋ยวแก้ได้อีกแหละ ครับ เฮ้ยกำลังเสริมกำลังเสริม
อันนี้ยุค 90 นะ เหลือแค่ 2 คน ทีนี้ไปดูของใหม่ๆกัน แต่ว่าของปี 2009 เนี่ยไม่ได้มีฉากสู้กับ 4 คนนี้นะ ก็ข้ามไปดูของปี 2019 ละกัน เอาล่ะชอบอันใหม่หรืออันเก่ามากกว่าก็คอมเมนต์มาได้ ต่อไปจะเป็นฉากสู้กับแม่ชีมิกจ้อนะ อันนี้ของปี 78
ชอบกันนักใช่ไหม
มีแค่นี้แหละจบแล้ว แค่ท่าเดียวแล้วแย่งกระบี่ได้เลย ต่อไปของปี 86 ฉากกลืนกระบี่นะที่มีคนส่งเข้าประกวด
อยากรู้ใครแต่งหน้าไอ้ตือไทยจังเลย ตือไทยแต่ง
ยังก็อยู่กับในยุคคลาสสิกนะไปที่ปี 94 บ้าง ทีนี้มาในยุคใหม่ๆบ้างนะที่ปี 2009 นี่จะมีการปากระบี่ใส่เหมือนกับในนิยายเลย แล้วก็ไปที่อันล่าสุดก็คือปี 2019 ชอบอันไหนที่สุดก็ว่ากันมาได้นะ ผมขอแถมของปี 2003 ให้ อันนี้ไม่รู้ว่าจะจัดอยู่ในหมวดไหนดี คือมันปี 2003 ก็จริง แต่ว่าโทนเรื่องทั้งหมด ทั้งเสื้อผ้า ทั้งบท ทั้งการแสดง มันออกไปในทางยุคคลาสสิก แถมอัตราส่วนภาพเนี่ยก็ยังเป็นแบบ 4:3 ส่วนฉากต่อสู้เนี่ยไม่เหมือนใครนะ เป็นยุคอะไรก็ไม่รู้แหละ เป็นออกแนวหมุนๆวนๆ คือมันจะหมุนแบบนี้ทุกฉาก น่าจะเพราะว่ามันไม่ใช่มาจากฮ่องกง แล้วก็ไม่ได้มาจากจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ว่ามาจากไต้หวัน สไตล์ก็เลยต่างออกไป อีกฉากที่มีคนส่งเข้าประกวดก็คือฉากเตียบอกกี้ปะทะหลวงจีนสามสนจากปี 1986 เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นการต่อสู้ครั้งไหน เพราะว่ามันสู้กัน 3 ครั้ง ผมเอามาแบบรวมๆเลยละกัน
ข้าขอล่วงเกิน
โดนแต้ข้าแน่
ละทิ้ง ไร้ยืนยง
อันนี้ของปี 86 นะ ต่อไปเป็นของยุคใหม่ที่ผมเอามาเทียบ ก็จะเป็นของปีล่าสุดก็คือ 2019 ชอบไหนก็คอมเมนต์กันมานะ เปลี่ยนเรื่องดีกว่านะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปไปที่เรื่องกระบี่ yodyut จักรบ้าง อันนี้มีคนแนะนำเข้ามา เขาบอกว่าขอยกตัวอย่างฉากเล้งฮูชงปะทะเถียนป่อกวงในกระบี่ yodyut จักร 1999 ตอนอยู่บนเขาหัวซานครับ เราไปดูกัน ไปที่ปี 1999 เนี่ยแหละ ที่เขาแนะนำมานะ
ตายกระบี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่งกระบี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทลายกระบี่ บ้าจริงข้าไม่อยากเชื่อเลย
ทีนี้ไปดูของใหม่บ้าง เอาของปี 2013 ก่อน จริงๆแล้วเวอร์ชันนี้มันเป็นแนวแฟนตาซีจ๋าเลยนะ แต่ว่าฉากนี้มันจะไม่แฟนตาซีเท่าไหร่ ต่อไปของล่าสุดปี 2018 ทีนี้มีอีกคนเขาบอกว่ากระบี่เย้ยปี 1986 เนี่ยคือที่สุดสำหรับผมในทุกด้านขอส่งฉากต่อสู้เข้าประกวดครับ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าฉากไหนคือมันต้องบอกด้วยนะระบุไปเลยว่าจะให้เทียบที่ฉากไหนเอาเป็นว่าผมเอาฉากเดียวกันนี้แหละเอามาให้ดูละกัน เอาล่ะพอเท่านี้ก่อนนะจริงๆแล้วยังมีอีกเยอะมากเลยอย่างเรื่อง8เทพเนี่ยผมตัดฉากเตรียมไว้แล้วหลายเวอร์ชันเลยแต่เอามายัดลงคลิปนี้ไม่ไหวจริงๆไม่งั้นคลิปจะยาวมากผมรู้เดี๋ยวจะต้องมีคนมาบอกว่าทำไมไม่เอาฉากนั้นฉากนี้มาล่ะทำไมเลือกแต่ฉากนั้นฉากนี้ทำไมของเวอร์ชันเนี้ยไม่เอามาเปิดให้ด้วย เอาเป็นว่าถ้าชอบฉากไหนมีฉากไหนที่คิดว่าของใหม่เนี่ยสู้ยุคเก่าไม่ได้ก็ให้คอมเมนต์มาระบุมาเป็นฉากเลยนะแล้วขอจากนิยายกิมย้งด้วยจะได้มีเวอร์ชั่นให้เปรียบเทียบแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเปรียบเทียบให้อีกทีคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเพราะว่ามันยังมีประเด็นต้องพูดถึงอีกเยอะด้วยสรุปนะถ้าในความเห็นผม ผมก็พูดเหมือนคลิปที่แล้วแหละว่ามันจะคละกันไปบางฉากเนี่ยผมชอบของเก่ามากกว่าแต่หลายฉากผมก็ชอบของใหม่มากกว่าถ้าเอาแบบต้องฟันธงจริงๆต้องเลือกแบบใดแบบหนึ่งผมคิดว่าสำหรับผมแล้วของยุคใหม่มีฉากที่ผมชอบมากกว่าของยุคเก่าโดยเฉพาะของใหม่ที่มันใหม่จริงๆก็คือเลยปี 2015 มาเนี่ยผมว่าดี คือเอาจริงแล้วผมว่าในยุคใหม่เนี่ยมันแบ่งออกเป็นได้สัก 2-3 ยุคนะถ้าให้ผมแบ่งตามความเห็นของผมนะผมจะแบ่งแบบนี้ คือพวกยุค 70 80 90 เนี่ยอันนี้จะเป็นยุคคลาสสิกไป ส่วนในช่วงยุค 2000 ต้นๆผมว่ามันเป็นยุคก้ำๆกึ่งๆมันกลางเก่ากลางใหม่อะส่วนยุคสัก 2005 ถึงแถวๆ 2015 อันนี้ผมเรียกเองว่าเป็นยุคแฟนตาซีจะเห็นได้ชัดเลยว่าทุกเรื่องในตอนนั้นจะออกเป็นแนวแฟนตาซีหมดตั้งแต่มังกรหยกปี 2008 ตัวเรื่องหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้แฟนตาซีมากแต่ว่าฉากต่อสู้เนี่ยจะเน้นยืนต้านพลังกันเอฟเฟกต์เนี่ยมาเต็มส่วนมังกรหยกภาค 2 ปี 2006 อันนี้ก็คือจะแบบเป็นแฟนตาซีชัดเจนตั้งแต่ชุดเสื้อผ้าโทนของเรื่องการนำเสนอสีสันที่ฉูดฉาดฉากต่อสู้เอฟเฟกต์จัดเต็ม ส่วนดาบมังกรหยกก็ของปี 2009 อันนี้ก็พูดกับคนเดียวกับมังกรหยก 2 ออกไปทางกึ่งกึ่งแฟนตาซี หรือกระบี่เย้ยยุทธจักรของปี 2013 อันนี้น่าจะบอกได้เลยว่าเป็นแฟนตาซีที่สุดแล้วมากกว่าทุกเรื่องของกิมย้งที่เคยทำมาเหาะเหินเดินอากาศบินกันให้ว่อนเลย แล้วก็มีตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ออกมา ส่วน 8 เทพของปี 2013 อันนี้ก็แฟนตาซีสุดๆเหมือนกัน เหาะได้บินได้ ยิงแสงกันเต็มเหนียว เอฟเฟกต์มาเต็ม สีสันฉูดฉาดสะใจ ทีนี้มาในยุคหลังๆเนี่ยช่วงสัก 7-8 ปีที่ผ่านมา มันเป็นช่วงที่ซีรีส์จีนเริ่มเฟื่องฟูเข้ามาตีตลาดซีรีส์เกาหลี มันเริ่มมีแพลตฟอร์มต่างๆเข้ามาทั้ง WeTV ทั้ง iQIYI เพราะว่ามันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงแถวๆปี 2017 18 19 อะไรช่วงนั้นอ่ะ มันจะมีซีรีส์จุดกระแสอยู่เยอะอย่างพวกป่าท้อสิบหลี่ ชูเฉียว หานท้าชะตาฟ้า ปรมาจารย์ลัทธิมาร มัทุรสหวานล้ำอะไรพวกนี้ซีรีส์จีนมันก็เลยบูมขึ้นมาใหม่ แล้วก็ส่งผลถึงซีรีส์กำลังภายใน จะเห็นได้ชัดเลยว่ามังกรหยกปี 2017 อันนี้จะไม่มีการปล่อยแสงแล้ว ขนาดฝ่ามือพิชิตมังกรที่ปล่อยแสงมาตลอดตั้งแต่ยุคคลาสสิกจะต้องมีมังกรออกมาเป็นตัวๆ แต่ว่าเวอร์ชันนี้ไม่มีอะไรแบบนั้น เขาใช้เป็นใบไม้เป็นน้ำเป็นเทียน แทนการมองเห็นไอ้พลังที่แบบไร้สภาพ ฉากต่อสู้ก็จะเป็นเน้นการใช้วรยุทธ์ไม่มีการปล่อยพลัง โดยส่วนตัวเนี่ยผมยังชอบฉากบู๊ของเวอร์ชันนี้ที่สุดในทุกเรื่องของกิมย้งเลยนะ หรือจะเป็นดาบมังกรหยกปี 2019 อันนี้ก็น่าจะเป็นทีมงานชุดเดียวกับที่ทำมังกรหยก 2017 โทนก็จะออกมาเหมือนกันเลย ก็คือไม่มีการปล่อยแสงสู้ด้วยวรยุทธ์ หรือจะเป็นกระบี่เย้ยปี 2018 อันนี้ก็จะต่างจากปี 2013 เยอะมากๆ ของปี 2013 เนี่ยโอ้โหบินกันว่อน เอฟเฟกต์อลังการมากๆ พอมาปี 2018 กลายเป็นสู้โดยใช้กระบี่ฟันกันไปมาเป็นหลัก ก็มีการปล่อยพลังบ้างเล็กน้อยนะ หรือใน 8 เทพเนี่ยก็ชัดเจนว่าต่างจากปี 2013 มาก อันนั้นก็บินกันว่อนสีสันฉูดฉาดมาก แต่ว่าของใหม่เนี่ยสีจะหม่นๆ ฉากต่อสู้จะสมจริงกว่า แต่ก็ต้องมีการปล่อยพลังอยู่ดีนะ เพราะว่าต้นฉบับจากในนิยายเนี่ยมันก็มีการยิงพลังกันจริงๆ จะเห็นว่าทั้งหมดของสมัยใหม่เนี่ยจะมาแนวทางนี้หมดเลย มีเพียงมังกรหยกภาค2นี่แหละที่ไม่มีเวอร์ชันใหม่มาฉายสักที ของล่าสุดก็คือปี 2014 ซึ่งผมว่ายังอยู่ในยุคของแฟนตาซี แถมฉากต่อสู้ก็โดนตัดไปซะอีก ถ้าพูดถึงความชอบส่วนตัวนะ ผมจะชอบยุคปัจจุบันที่สุด รองลงมาก็จะเป็นยุคคลาสสิก ส่วนยุคแฟนตาซีกับยุคกลางเก่ากลางใหม่เนี่ย ส่วนตัวผมจะไม่ค่อยถูกใจ แต่อ่านจากคอมเมนต์คนจะชอบยุคแถวๆ 2000 ต้นๆกันเยอะนะ เขาบอกว่ามันกำลังดีนะ มันไม่แฟนตาซีเกินไปแล้วก็ไม่เก่าเกินไป ทีนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เขาบอกว่าดารายุคเก่าเนี่ยต้องซ้อมคิวบู๊ต้องใช้ความสามารถสูงกว่าดารายุคใหม่ๆ ตรงนี้ผมไม่ได้มีข้อมูลพอที่จะเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วย แต่เท่าที่รู้มาผมก็เห็นว่านักแสดงในปัจจุบันเนี่ยก่อนจะถ่ายทำเขาก็ต้องมีการฝึกอย่างหนัก ต้องมีการเข้าแคมป์ไปฝึกซ้อมฉากบู๊กันเป็นเดือน ผมไม่ได้มีข้อมูลว่าดารายุคเก่าจะต้องเข้าซ้อมกันนานแค่ไหนนะ แต่คิดว่าคงจะไม่ได้ต่างจากยุคนี้สักเท่าไหร่ ยิ่งสมัยนี้การแข่งขันสูงมาก ค่าจ้างก็สูง การลงทุนก็สูง ดังนั้นการทุ่มเทของการทำงานในส่วนต่างๆ ก็ต้องสูงตามไปด้วย ไม่งั้นมันจะอยู่ในโลกแห่งการแข่งขันไม่ไหว เพียงแต่ว่าวิธีการซ้อมในยุคนี้น่าจะไปเน้นในเรื่องของการใช้สลิงอะไรพวกนี้ซะมากกว่า แต่ภาพรวมของการซ้อมคิวบูผมคิดว่าน่าจะใช้ความสามารถความทุ่มเทไม่น้อยกว่าคนในยุคก่อน อันนี้พูดถึงนักแสดงทั่วไปนะ ไม่เกี่ยวกับพวกนักแสดงเฉพาะทางอย่างพวกเฉินหลงบรูซลีอะไรพวกนั้น อันนั้นคนละประเด็นกัน เอาล่ะมาสรุปกันคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าคิวบูในซีรีส์ยุคใหม่ๆ สู้ของยุคคลาสสิกไม่ได้ และเห็นด้วยหรือเปล่าว่าดารายุคใหม่ๆ ความสามารถในการแสดงฉากบูสู้ยุคเก่าๆไม่ได้ ก็คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันได้ แต่ไม่ต้องตีกันนะ ความเห็นใครความเห็นมัน หรือใครมีฉากบูเด็ดๆที่ชอบ ก็ส่งเข้าประกวดได้ แล้วผมจะทำคลิปมาเทียบให้ แต่ปัญหาก็คือผมตัดมาได้แค่สั้นๆ ต้องสลับไปสลับมาด้วยไม่งั้นโดนลิขสิทธิ์ ถ้าเป็นไปได้ผมจะหาวิธีอัปโหลดฉากเต็มไปไว้ที่ไหนสักแห่งเอาไว้โหลดกันได้ จะได้ดูเปรียบเทียบกันได้แบบเต็มๆ เดี๋ยวจะหาว่าตัดต่อลำเอียงอะไรแบบนี้ ถ้าหาที่ลงได้ผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ที่คอมเมนต์ละกัน เอาล่ะคลิปนี้จบเท่านี้ขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ